ครับ ก็จะเขียนลายให้ พ่อเขียนจนแขนเคล็ดหมดแล้ว โอ้หล่อมากครับผม มุมนี้ฮะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระวังรถมอเตอร์ไซค์ อ้าว โอ้คลิปนี้นะครับให้แม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะฮะ ขนาดสุพรรษายัง ว่าสวยนะครับผมอ่ะพี่มงคลสวยไหมหล่อไหมสุพรรษาเสียงไงสิลูก เสียงเร็ว เสียง เสียงหน่อยสุพรรษา หนูยังเคี้ยวอยู่ค่ะคุณพ่อ โอ้รอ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  รอขั้นเทพครับผม เดี๋ยวรอดูพลายงามนะครับพรุ่งนี้ว่าจะรอแค่ไหนนะครับ สิริมงคลยังขนาดนี้นะครับพลายงามจะขนาดไหนนะฮะ เออขอดูพี่มงคลชัดๆอ้าวเดี๋ยวเราค่ำแล้วเราจะไปเก็บขี้ช้างเนาะ ปาล์ม เดี๋ยวให้พี่มงคล อ่าอ้อนแม่ๆหน่อยครับอ้อนพ่อๆแม่ๆหน่อยอ๋อวันนี้สวยเสียงกันเร็ว เสียง ครับผมรอไว้ครับโอ้โอเคน้องปาล์มเอา พี่มงคลเข้าหลักครับเดี๋ยวเราไปทำงาน โอ้หล่อมากครับผม หล่อแบบว่าอือหือ โอ้โห อะไรประมาณนี้นะครับผม โอ้โห สุดๆแล้วนะครับ อ่าครับรอบสองอ้าว ครับ อ่าไปก่อนครับแม่ๆครับพ่อๆครับพี่ๆน้องๆครับผมอ่า สุพรรษาตัวยุ่ง หนูยังไม่ไปค่ะหนูยังเล่นกับพี่ฟิล์มก่อน อ่าเดี๋ยวมาดูหนูสากันต่อนะครับ อ่าพี่มงคลก็ไปเข้าหลักแล้วนะครับ เราจะได้เวลา ทำงานทำความสะอาดหลักช้างนะครับผม อ่าพี่ฟิล์มพี่นั่นเออเออ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เออพี่ฟิล์มวิ่งไปแล้วเออเออเออ ไปแล้วไปแล้วพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มวิ่งไปแล้วเออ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 ไปไหนนั่น พี่ฟิล์มไม่วิ่งไปไหนแล้ว พี่ฟิล์มวิ่งไปไหนแล้ว อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่ <laughs> เอา เฮ้ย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 อะไรเนี่ย เฮ้ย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 ไม่ได้แล้ว ไม่ได้การแล้ว พี่ฟิล์มของหนูจะตก คลองไม่ได้การแล้วช่วยก่อนช่วยก่อน ช่วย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  ช่วยช่วยดึงขึ้นมา จะตกแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็วจะตกจะตกเอ้ยเร็ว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 เอ้ยตกจริงๆเลย ตกเลยไหมนั่นไหมตกแล้ว โอ้ เป็นยังไงให้ตกเออเอาเอาเร็ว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  ดึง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  ดึงขึ้นดึงขึ้นเร็ว เอาดึงขึ้นดึงขึ้น เฮ้ยดึงขึ้นเร็วดึงขึ้นเร็ว อ่ะ ดึงขึ้นดึงขึ้น คุณแม่มาช่วยพี่ฟิล์มเร็วคุณแม่ ช่วยพี่ฟิล์มหน่อยเร็วคุณแม่เร็วเร็วคุณฟิล์ม ตกเหวแล้วเร็ว เออเร็ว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 คุณแม่เร็ว คุณแม่ไปไหนมาช่วยพี่ฟิล์มเร็วคุณแม่ เอาไม่ไหวแล้วพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มเป็นอันตรายแล้วคุณแม่เร็วๆหนูจะทำยังไงดี โอ้ยจับมือดึงขึ้นเอาเอาเอา เอาจับมือดึงขึ้นได้ไหมล่ะ อ้าวคุณแม่มาช่วยแล้วนี่ คุณแม่มาช่วยดึงแล้วอ้าวเร็วคุณแม่ไป ช่วยลูกเร็ว โอ้ สุพรรษานี่น่ารักตลอดกาลครับผมคุณแม่มาดูพี่ฟิล์มเร็วพี่ฟิล์ม ล้มพี่ฟิล์มล้มคุณแม่
ต้นมะพร้าวแม่แล้วน่ะ
อ่าดึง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 อึ๊บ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 เออขึ้นแล้วโอ้ ล้มลุกคลุกคลานกันน่ารักมาก
ข้าวก่อนนะ
ไปไปนู่นไปถามข่าวพี่จีหน่อย เป็นไงบ้างหายดีหรือยัง ป่วย นอนอยู่ไหนล่ะ ฮะพี่จีอยู่ไหน โอ้ ได้ยินข่าวได้ยินข่าวว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเอากล้วยมาลงให้เหรอ น้องฟิล์มกี่หวีครับ ไปดูหน่อยปะเอามาชิมหน่อยสิคุณแม่สักถุงนึงกล้วยของผู้ใหญ่ใจดีชื่ออะไรเนาะ คุณพี่สมคิดหรือเปล่า อ๋อขอบคุณคุณพี่สมคิดนะครับ อ้าวคนป่วยเป็นไงบ้างฟูจิเอากล้วยมาป้อนช้างหน่อยเร็ว ลุกไหวไหม
นี่นี่นี่กล้วยอยู่นี่คุณแม่ไปล้างให้อยู่มานี่มา
เอาฟูจิมานี่ก่อนฟูจิมานี่ก่อนเร็ว เป็นยังไงบ้างแม่แม่ เอฟ ซี เขาเป็นห่วงเอา เดี๋ยวได้กินกล้วยนะครับเอาเป็นไงบ้างครับ คนรอ
ตอนนี้ไอครับ
แต่ว่า หาย เจ็บกระดูกกระเดียวหรือยัง
แต่ว่า ดีขึ้นกว่าเมื่อวานเยอะเลยครับ
ฉีดยาหนึ่งเข็มใช่ไหม โอ้ฉีดยานะครับฟูจิหลังจากที่
ตอนนี้แค่ไอแล้วก็เจ็บคอครับ
อ๋อไม่สบายเนาะ หายไวนะครับแม่แม่ เอฟ ซี เป็นห่วงครับ
นอกนั้นหายหมดแล้ว
อาจีไปเปิดกล้วยดูหน่อยสิจิว่าอยู่ตรงไหน ไม่ไม่เปิดที่คลุมไว้น่ะเราจะไม่ได้ป้อนช้างให้ให้ช้างกิน ก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณพี่สมคิดนะครับผม ส่งกล้วยมาให้นะครับนี่ เราก็ให้สุกแรงๆก่อนนะครับอ่านี่ครับผม เดี๋ยวจะจัดการให้นะครับ จัดการป้อนช้างให้เลยนะครับอ่าวันนี้ก็ค่ำแล้วนะครับผม เอามาให้สุพรรษากินก่อนนิดนึง กินก่อนเพื่อนก่อนนิดนึง เออเอา เอาให้ฟูจิเอาให้เร็ว มามามาป้อนเร็ว เอาให้คนป่วยแล้วป้อนเนี่ยมาเร็ว มามากินกล้วยกับพี่จิเร็ว เออป้อนเลยเออวิ่งมาเลยครับ พี่จิเร็วๆหนูหิวแล้ว
ก่อน
พี่ฟิล์มก็ช่วยกันป้อนลูก
ภาษากินไม่ทันหรอกพ่อสองคน
บอ ให้คนป่วยป้อนช้างนี่แหละจะได้หายไวๆ โอ้กินมอมมัม มุมมามนะครับหิวแรงมาก โอเคนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับน้องฟิล์มเอา
ค่ะก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ส่งกล้วยหวานๆมาให้น้องช้างกินนะคะ
จีจะป้อนเยอะลูก อ่าอวยพรด้วยครับขอให้พี่สมคิดมีความสุขความเจริญนะครับเนาะอ่า
ก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีนะคะสุขสมหวังดังปรารถนานะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะครับ เราจะได้ไปทำงานก่อนนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกๆความห่วงใยนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ Please subscribe, like and share Family SRITHAPTHAI Thank you. Good luck. Bye bye. Let's go.